Part 2กูเล่นนี่มานิดนึง แต่โคตรดังเลยเหี้ย
แม่งโคตร easy อะโปรเจกต์
โอเค
ไป
แล้วก็ต้องเก็บกิกะ
เอ้า บอกโลกกลา What are you doing there?
มึงไม่ได้เห็นอะไรมึงไม่เห็นอะไรมึง
โอเค
ไม่เห็นอะไร
กูไม่พูดอะไร
มึงไม่เห็นอะไรเลย
กูเห็นเป็นโง่แม่งเลย
ไม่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 มึงไม่เห็นอะไรมันไม่เกิดขึ้นและจะไม่เกิดขึ้น
จริงเหรอวะ
จริง เว้ยเหี้ย
โอ้คีย์การ์ด
กูเกการ์ดไปไป
ซัมเบร
ไปเลยเหี้ย
กูคีย์การ์ดไม่น่าได้อยู่นานนะเว้ย
โอเค The Spider is real ใช่แล้ว เย่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว
What do you mean?
ไม่เห็นหน้าจอกูยัง
เห็น
โอเค โอเคเอ้ยตกใจ
อะไร ตกใจเคียเนี่ยเครา อะไรเนี่ย เออ
ทำอะไร
ตู้อีเวตกใจขี้แตก
ตกใจมากเลย ตกใจ ตกใจแล้วกูตกใจแล้วกูตกใจแล้วกูตกใจกูตกใจแล้วกูตกใจแล้วกูตกใจแล้วตกใจแล้ว ตกใจแล้ว ตกใจแล้วตกใจแล้วกูตกใจแล้ว
ไงวี
ตกใจแล้ว ตกใจแล้ว
วีมองไม่เห็นทางที่มาแล้ว
ตกใจ
ไอ้เหี้ยเมย์ตัวดุ้งเลย
กูตกใจแล้ว
โอเคกูเชื่อได้เมย์
อ่ะเหี้ย อ่ะเหี้ย
ไอ้เหี้ยปืนแล้วว้า เวียที่ถามพ่อเหรอ
กี่แบบพ่อมึงเหี้ย โอเค เออ โอเคไป อ่ะ ไป เย่ เย่เย่ เย่ เย่
โอ้โห
ตายซะไอเด็กหน้าเอ๋อตายเหี้ย
ใจเย็นเว้ย
โอเคโอเค กูน่าจะลืมเก็บคีย์การ์ดโอเคไป <laughs>
เสียเวลามากกว่าเดิมอีกเหี้ย
รู้เปล่าว่าไปไหน
จะรู้ไหมเหมือนกูรู้ทุกอย่างบนโลกอะ
เอะ
Three birds with.
เอ้ยเอ็งรู้สถานที่ที่นี้เปล่ามึงรู้ทุกอย่างไม่ใช่เหรอ
กูเกลียดอ่าวโว้ย เห็นกูเป็นกูรูไงพี่
เออมึงรู้ไม่ใช่เหรออันนี้อะไรวะเนี่ย อะ
อืม
เออมึงกูไม่ได้ตายมึง
นั่นน่ะสิ ไม่ตายเลยกูเห็นเต็มๆเลย
มึงไม่เห็นมึงไม่เห็น
ไอ้เว้ยแม่งเข้าโรงพยาบาลเลยอะ
เข้าโรงพยาบาลเลย หลังจากแผ่นดินไหวแม่งเข้าโรงพยาบาล
อะไรนะเว้ยแม่เวเข้าโรงพยาบาล
ไม่พี่มึงเข้าโรงพยาบาลแล้วก็ตาย
เอ้ยโย่แล้วทีนี้เวจะทำอะไร
ต้อง เอ็งรู้ไม่ใช่เหรอเอ็งต้องทำ
กูเหมือนรู้ทุกอย่างมากไอ้เหี้ยกูรู้ชื่อแม่มึงด้วยไอ้เหี้ยได้เวเล่นได้ได้ นะเอามันเข้าไปเกตูดใส่พวกนั้นอ่ะ
<laughs> จริงจริงแล้วมึงรู้ทุกอย่างไม่ใช่เหรอมึงถึงต้อง
ใช่เกทุกอย่างเลยมึงก็โดดลงไปในนั้นเลยมึงก็โดดลงไป
โอเค
แล้วมันยิงห้องลับอยู่เว้ยจริง
โอเค กู
มืดปีเลยว่ะ
ห้องลับนี่โคตรโคตรเจ๋งเลยมึง
ไอ้แม่งใช้สมอง1,804,000 84 2เฟลไอ้เหี้ย
อันนี้กูทำทั้งหมดมึงไม่ช่วยหาอะไรเลยพูดจริง
กูช่วยกูช่วย
<laughs>
ทำไมกูจะไม่ช่วยกูช่วยมึงทุกอย่าง
ตอนนี้ทำอะไรต่อฮะอ่ะ
เออกระโดดขึ้นลิฟต์จริง
โอเคเย้เคมึงช่วยได้ดีว่ะโอ้โหแม่
แน่นอนอยู่แล้ว
งกู100%ไม่ได้รู้ตั้งนานว้าวโอ้ว้าวมึงต้นไม้สุดจริง
นั่นไม่ใช่สีขาวธรรมดามันคือน้ำขาว
ว้าว
ใช่เออไม่ใช่ อะไรวะมันคืออะไร
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ่า
เอ็งรู้เปล่า
รู้อะไรไม่รู้เหี้ยอะไรแล้วแม่งนอนอยู่
โอ้โหตีน ส้นตีนสุดแถมจริงกูใช้นี่แทงได้ไหมเนี่ย <laughs> เอ๊ะ อ๋อ อ่านว่าอะไรวะ
ขนาดมันนี่มู
บายบาย เออมึงกู ไม่ เออไม่ <laughs> นี่ได้ตาย
ลองเข้าไปดิ
ลองเข้าไปแม่งจะบีบกูแล้วก็ตายเลยเว้ย
อ่ะ
ไปหาน้ำยา
เฮ้ย อีเหี้ยนี่ต่อยตาแม่งเลย
ต่อยตาแม่งเลย
อ้าวเฮ้ย
ฮ่าฮ่าไปเลยไปไปไปแม่งมือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
teleport ได้
ไอ้เหี้ย มัวแต่ตกใจเหี้ยมันก็ไปอยู่ใกล้ๆมันหน่อยสิแล้วก็เอาจิ้มแล้วก็วิ่งไปเลย
อ่ะ
เออ แล้วก็วิ่งไปเลย มึงไม่รอให้มันปิดตาตัวเองก่อนนะ
หลังจาก search YouTube มากูรู้แล้วเอ้ยไม่ใช่กูไม่ได้ search YouTube พูดจริงพูดจริงพูดจริงฮ่า
อะไรนะโอ้โห
ฮ่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นต้องระเบิดตรงนี้แล้วก็มันจะตาย นี่ไง มีแค่นี้แหละไอ้เหี้ย
โคตรเจ๋ง
กูน่าจะไม่รู้ตั้งนานนี่ไงชมพู เองรู้เปล่าว่าต้องทำอะไรต่อ
ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับKill yourself กูหมายถึง Skibidi Dop Dop Yes Yes
โอเคใช่ละ อุ้ย
อะไร
เย้หน้าเหมือนแม่มึงอะ
อะไร
<laughs>
ได้
ฮะ
เบน
มึงรู้เปล่าว่า GV ก็คือ Infinite
โอเค โกโกวาโกชิพิซิมิดา
Oh my god โอเคกูเปิดนี้ได้ไหม ไม่ได้ ไม่เห็นเปล่า
เห็น แต่แม่งดำปืดเลย
มึงเห็นอะไรเปล่า
กูเห็นห้องเปล่าๆโง่ๆอันหนึ่ง
มึงเห็นอะไรตรงนั้นเปล่า
กูเห็นตัวอะไรตาแดงๆอ่ะ ไม่น่า
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อะไรเกิดอะไรขึ้น
ปิดประตูแม่งผ้าอีดีท
Everyone,
โอเคฟิว
I want you all to welcome our newest student.
กูอยู่โรงเรียน ชิบหายแล้ว
Sit.
อุ้ยเหี้ย นั่ง
Okay, class, so the first lesson of the day is math. What is 687412361 plus
Shut the fuck up.
ไอ้อามมึงรู้แน่นอนมึงรู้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 
And remember, wrong answers will be very harshly punished.
Oh my God.
<laughs>
Who the fucking can?
อะไรวะเนี่ย687เอ๊ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ขอแป๊บเดียว
กู
อ้าว ไม่ทันโอ้
ศูนย์
ต้องทำอะไรวะเนี่ย
Where do you think you're going?
อ้าว กูยังไม่ทำพี่อะไรเลยโอ้โหคุณครูที่แย่ที่สุดคุณครูที่แย่ที่สุดไอ้แก่
ใจเย็น
เองตอบอะไร
39912. And remember, wrong
<laughs>
be very harshly punished.
พี่มึง
<laughs>
อ๋อต้องกดตรงนี้
Frog. Wrong!
Skibidi toilet
7856063524.
What the fuck?
Correct! You kids are really paying attention today.
ไอ้โป โป โปต้องตอบ
What is 2 plus 2?
2 บวก 2เท่ากับ5
What is misery plus disappointment?
แต่
นี่ปะ
My life.
เอ้ยมึงมีบอลเป้าจะเตะพวกหมีกูได้เต็ม10แน่
เฮียเบกาเป็นโรนลโด
ดาโดพี่มึงดีเล่นฟุตบอลเอาเงินมานี่เลย แล้วก็กูจะให้เงินแล้วก็กูนี่แล้วก็กูให้นี่แล้วก็กูสำเร็จแล้วเย่ กูใส่แว่นแล้ว กูเท่ มั้ง
Okay, kids, the next lesson is science.
Yes, science!
But first, let me introduce you to our classroom rules. No eating, no talking, no breathing, no moving, no asking questions, and no washroom breaks.
No breathing. Are you serious?
Remember, I harshly if you break any of those rules.
ไม่เป็นไรเว้ยกูบิว defense เว้ยไม่เป็นไร
Back to the review. Let's start with something easy.
<laughs> I'm really good, sir.
How hot is the sun?
โอเค พระอาทิตย์ร้อนแค่ไหน เอ่อ
Nothing's as hot as me.
อ้าวพระอาทิตย์มัน ร้อน 1 million ดอลลาร์เว้ยเบ
And because you're a cool kid,
เชื่อกู
I can tell by your very cool glasses.
1 million dollar
Next question.
<laughs> For real
How many hearts does an octopus have?
อันนี้
Stinger Flynn. Correct! Next question. We have five senses. Sight, smell, taste, touch, and...
สวยกันสุด
I'm so funny!
อ่ะชิบหายแล้วกูตายอ่ะ
Wrong!
เนี่ยกูเก่งเว้ยกูเก่ง เนี่ยได้นี่มา
Welcome! Sit on the table to your left where you belong so we can begin. Okay, kids, the next lesson is health and kindness. Can anyone here give me an example of an unkind person?
หรือเปล่านี่
I will beat you to death. Correct!
ว่า
That is a perfect example. Good job. Now, this time, can anyone give me an example of a kind person?
เอ้ยนี่ป่ะ
I will give you immense pain. Correct! This class is going to be great. I can feel it.
ใครพูดวะ
Wait, what was that?
ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยไม่อยากอยู่แล้วไม่อยากอยู่แล้วไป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 แล้วรีไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
No, not again.
ไปแล้ว
I actually tried to be a good teacher this time.
ไปแล้ว เอ้ยอย่ามองกูได้ไหม วางไว้
เขียน นั่นล่ะ
เย่ บอกว่ามันไม่ตามกูฮัลโหล เย่ เย่ โอ้ my อ่ะกูตาย
เหี้ยเนี่ย
ไม่รู้อะ เราต้องเปิด อ้า
อ่ะ
ไม่รู้
มันให้ยิงตามสีเปล่า
ยิงตามสีแล้วมั้ง
เมื่อกี้เป็น อ่ะ
เอ้า งง
เนี่ย
อันนี้
เรายิงไอ้สีแดงก่อน
เออใช่
นี่ไงโอ้โหกูเก่งฉลาดนะเมื่อวานนี้อ่ะ
อี อันนี้ไงได้แล้ว เย้
นี่ไอเวถ้ากว่าจะทำเสร็จนะกูน่าจะหลับไปแล้ว
ก็อาจจะจริงแหละ
ใช่แต่ ภารกิจแม่งแดกเวลาไป20 กว่านาที
เออ อ๋อกูเล่น Roblox Obby อยู่เหรอไอ้เหี้ยโอ้โห
เฮียนี่แม่งของโปรดไอเว
Obby โอเคอะ กูไม่ได้ตาย
พูดว่าแม่งโคตรเจ๋งไอ้เหี้ยแม่งเพิ่งกระโดดเองแม่งเพิ่งกระโดดล่วงไปแล้วโคตรกล้าเหี้ย แม่งของโปรดกูหันมาอีกทีแม่งล่วงไปแล้วไอ้สัตว์เอ้ย โอ้โหแม่งด่านนี้โคตรง่ายกูบอกเลยรอบเดียวก็ผ่านหันแม่งหันมาอีกล่วงไปแล้ว
Obby ผ่านแล้ว เย้ เย้ โอ้โห นี่
Why you're here.
หลอกแล้วนี่หว่า
You're here for your children. I too am working towards saving them, if you can believe it.
อ๋อ เราหา เพื่อลูกของพวกเรา
Oh no, you've got to go. There's an elevator in Opila Bird's walkway. Take it and we'll talk again down there.
เอ๊ะ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว
หาโดนหลอกไอ้เหี้ยโดนหลอกไปยัดตูด
ทุกคน ทุกคน ทุกคนมา ทุกคน ทุกคน ทุกคนใจเย็น ใจเย็น
You've been a bad student.
อะไรวะ
ไปแล้ว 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 หนีประเทศไทย หนีจากโลกประเทศไทย ไปแล้ว
อะไรวะ
อ้าว เอ้ยมึงรู้ป่ะ GV Infinite
กูบอกเลยนะว่า ไม่รู้
จบยัง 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 ชิบหายแล้วอุ้ยเหี้ย อะไรอยู่ข้างบนกูปะเนี่ย จบแล้ว โอ้โห
รายการเดียวในการเรียน
โอ้ไปเร็วภาค 3ต่อไปเร็วไปเร็ว